Orange Gaming สู่ 20 sub คำเตือนคลิปนี้มีเสียงรบกวนและขอกราบอภัยด้วยนะครับ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับ Orange Gaming กันอีกแล้วนะทุกคนวันนี้ก็จะมา ถามว่าจะมาทำอะไรก็ ลืมบอกไปว่า EP นี้คือ EP ถ้าจะไม่ผิดน่าจะ EP ที่ 9มั้งเพราะ EP ที่แล้วน่าจะเป็น EP 8 ก็วันนี้ขอนอนก่อนแล้วกันก็ที่เห็นเฟอร์นิเจอร์เยอะขนาดนี้เพราะว่าก็ลองเดาๆดูแล้วครับ ขอนอนก่อน ก็วันนี้เราก็จะมาทำสิ่งที่เรียกว่าการสร้างบ้านนั่นเองนะทุกคน เพราะว่าอยู่ตรงนู้นน่ะกว่าจะเดินมาถึงฟาร์มมันก็นานน้อยอีกอย่างเครื่องเตาเผาอัตโนมัติเราก็อยู่ตรงนี้ด้วย ผมก็เลยขี้เกียจเดินไปเดินมานะทุกคน ผมก็เลยมาสร้างบ้านกันเลย อุปกรณ์หลักที่เราจะใช้ก็คือ ไม้โอ๊กเป็นไม้ซะส่วนใหญ่เลยทุกคน ส่วนอันนี้ก็เป็นเตียงที่ผมพกตลอดเวลา นี่เป็นเตียงที่ผมพกตลอดเวลา อันนี้เป็นเตียงที่จะมาวางไว้ในบ้านเนาะ แต่ก็คงไม่ได้นอนหรอก เสียงอะไร ส่วนถามว่าไม้ทั้งหมดนี้เอามาจากไหนก็ ดูป่าก็โล่งขึ้นก็ตามที่เห็นเลยคือป่ามันโล่งขึ้นก็ไปถางป่ามาเนาะ อย่างแรกเราอันนี้คือเป็นการด้นสดนะทุกคน เพราะเราก็ไม่ได้ไปสร้างคิดเผื่อไว้ แต่เราคิดเผื่อไว้อันนี้ขึ้นมา6บล็อกแล้วกัน 4 5โอเค6ละ1โอ้โหเดี๋ยวขึ้นมาสัก5บล็อกแล้วกัน เป็นไม่ก็ไม่ได้สร้างบ้านสไตล์โมเดิร์นหรอกเนาะมันสร้างสไตล์บ้านธรรมดาเนี่ยแหละนะ4 5 6โอเคส่วนตรงนี้จะเป็นทางเข้าแล้วก็ไม้แปรรูปแบบมาเนี่ย sugar cane เอาออกไปดิ ตรงนี้ก็จะเป็นไม้แปรรูปก็จะเป็นบันไดขึ้นมาทุกคนอย่างนี้อย่างนี้นะส่วนตรงนี้ก็ตัดทิ้งไปเลยละกัน แล้วก็ผมก็จะเจาะตรงนี้เป็นประตู แต่ว่าก็ไม่ได้ประตูมาเดี๋ยวก็คราฟเอาแล้วกันเพราะว่าผมประตูคราฟมาด้วย ตรงนี้เป็นประตูมาห้อง enchant แล้วกันเนาะ ก็ต่อไปก็เป็นการวางฐานบ้านเนาะทุกคน ก็ใช้ไม้ birch แล้วกัน ส่วนขนแกะนี่ก็ตัดทิ้งได้เลยก็ไม้ birch กับไม้โอ๊กนะทุกคนไม้ dark oak นั่นเอง เป็นไม้ dark oak นี่แหละ น่าจะเหมาะดี อุ้ยอย่าโยนไม้มาสิเก็บไม่ได้เหรอ อ้าวของเต็มวู้ฮู้ ของเต็มอีกแล้วโยนซีดทิ้งแล้วกันซีดไม่ค่อยมีประโยชน์ จริงๆก็มีประโยชน์แหละแต่ยัง ผมก็จะวางพวกอะไรพวกนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ตรงนี้เป็นตรง กลางเนาะ ก็วางอย่างนี้เอาเลยแล้วกัน นี่ก็ไปทุบมาก็ไม่ได้ใช้ขวาน enchant หรอกเนาะ เพราะว่าขวาน enchant ซีทัด อันนี้ได้เป็นเท่าไหร่เนี่ย24อยู่ปะหนึ่ง โอเค ไงต่อได้เท่าไหร่ละ28โอเค ทำให้มันเต็มๆเลยแล้วกัน สวยงาม เนาะทุกคนตรงนี้ก็เปลี่ยนแล้วกัน อุ้ย ที่ขุดมันเร็วเกินนะเป็น efficiency เนาะ อันนี้ได้จากการ ทำฟาร์มซอมบี้เนาะ ที่ขุดเนี่ยที่ขุด efficiency อ่ะ ขุดเร็วจริงนะเนี่ย ส่วนตรงนั้นก็ไม่ต้องขุดหรอกเนาะ แล้วก็เป็นวางสลับไม้ระหว่างไม้ birch ให้มันเป็นแบบขาวดำเนาะ แบบก็ดูสวยไปอีกแบบถูกไหม ใช่ไหม ไม่ใช่คุณ คือด้นสดแบบรัวๆเลย โอเคเดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนพื้นไม้ทีหลังแล้วกัน โอเคที่เหลือก็ วาดเป็นอย่างนี้ ส่วนบนนี้ก็วาดไปก่อนเนาะ อย่างนี้ละกัน ส่วนตรงนี้ก็จะอัพ 1 2 3 1 2 3 1 2 3โอเค 1 2 3 1 2 3ก็จะทำแบบว้ายเกือบล่วง ขอโทษนะที่ร้องเมื่อกี้ นะ ก็ใครไปทำ คือใครจะทำอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าสร้างบ้านสไตล์แบบผมมันก็ สร้างบ้านสไตล์ประมาณนี้แหละเนาะ ถึงแม้ชีวิตถึงแม้แบบถึงแม้ในครีเอทีฟจะสร้างอีกแบบก็เถอะ แบบด้นสดแบบด้นสดจริงๆเดี๋ยวทำราคาเดี๋ยวค่อยทำให้ดูทีหลัง ละกันเนาะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ประมาณนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นวางเป็นชูมไลท์เนาะ ไม่ใช่สิเดี๋ยวผมจะลองทดสอบดูเนาะ ว่าสิ่งที่เขาพูดเป็นจริงหรือเปล่าไม่จริง ไม่รู้เว้ย อู้ ส่วนด้านล่างนี่ก็จะอึดอัดนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่ามันแบบ ก็ด้านล่างอะเนาะจะเอาอะไร ส่วนประตูผมจะใช้เป็นประตูแบบ เป็นประตูนั้นเนาะ ประตูแบบ ไม่รู้ดิ น่าจะเป็นประตูแบบ ประตูไม้โอ๊กเนาะ ชีวิตจริงผมก็พูดติดติด ขัดขัดนี้เลยเนาะไม่ใช่เราจะไม่วางตรงนี้ ผมก็ต่อขึ้นมา3บล็อก ด้านหลังนี้มันจะยาวเลย 5 6บล็อกแล้วกัน ตรงนี้จะเป็นบล็อกที่ขึ้นอุ้ย ทอด ซีดเอาไป อ๋อ ไม่ปิดทีวีจะถ่ายคลิป ก็ประมาณนี้แหละเนาะ ต่อขึ้นมาก่อน 1 2 3 2 3โอเค 5 6ส่วนตรงนี้ผมก็จะบีบลงไปเลย อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ไปหนึ่ง ประมาณนี้เหรอไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ถูกต้องไม่ต้อง ใครจะสร้างตามก็แล้วแต่เลยเนาะ แต่มันจะโอ้ไม้ยักไงหมดอะแต่ไม่เป็นไรแล้วเตรียมไม้มาค่อนข้างเยอะนะดูดิ ไม้นี่เหลือเฟือแน่นอน รับประกันว่าไม้นี่ไม่ขาดแคลน เจ็บนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไร ตัวบ้านก็จะประมาณนี้เลยเนาะ เฮ้ย ไม้ไป ตกแต่งกันนิดนึง อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้นะ ก็ดูดีส่วนตรงนี้ผมก็จะ วางโครง ทับไป อย่างนี้กันเลยแล้วกันเนาะ ตรงนี้จะเป็นฝา ที่ปรุงยาเนาะ ส่วนตรงนี้ก็ ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกัน ก็ ไม่รู้จะทำอะไรเนาะ ทุกคนถ้าได้ยินเสียงอะไรก็ไม่ต้องนะทุกคน แป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวผมไปออกไปคุยกับเพื่อนบ้านด้วยแป๊บนึงนะทุกคน ทำคลิปจ้ะ ทำคลิป โอเคถ้าได้ยินเสียงอะไรมิกกี้มิกกี้นี่ก็ไม่ต้องสนใจนะทุกคน อันนั้นชื่อผมเองก็ไม่เป็นไร เปิดเผยชื่อก็ไม่มีใครก็คงไม่มีใครเอาชื่อผมไปทำ ไม่ดีหรอกเนาะ ใช่ไหมทุกคน ประมาณนี้โอเค โอเคอย่างนี้เอ้ยไม่ใช่ ทำผิดทุกคน ขอโทษขอโทษขอโทษนะทุกคนที่ทำผิด โอ้ย ก็ขอโทษนะทุกคนที่ทำผิดนะ ก็ขอโทษด้วยนะทุกคน ขอโทษด้วยถ้ามันมีเสียงอะไรก็ไม่ต้องตกใจ ไปไล่ให้หน่อยพ่อ พ่อไปไล่ให้หน่อย ไม่ได้ทำคลิปมี่บอกไปแล้วเขาไม่ใช่ฟัง
ทำคลิปอย่าเสียงดังล่ะ
ไม่ฟังหรอกอีนั่น ก็ถ้าได้ยินเสียงอะไรก็ไม่เป็นไรนะ ทุกคนก็
ล้างเลยรอแป๊บนึง
แป๊บนึง อย่างนี้ ก็ประมาณนี้เลยกันเนาะ ประมาณนี้เนาะ ส่วนไฟก็ ลืมกันอีกแล้วเดี๋ยวจิกถ่านแถวนี้ใช้ก่อนแล้วกัน ขอยืมถ่านนะคุณเตาเผา ไม่ใช่ ขอบคุณ ขอยืมถ่านหน่อยนะถือนิดนึง แล้วก็ไฟ ได้ไฟมาละ โอเคใช้ถ่านแค่นี้ไปก่อนแล้วกัน ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็ไม่เป็นไร ตอนนี้นอนก่อนแล้วกันเนาะ ไป ตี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 ไม่ใช่ โอเค ต่อกันในวันที่2ของการสร้างบ้าน นะ ก็วันนี้ก็น่าจะสร้างพื้นกันต่อ ส่วนหลังคาเดี๋ยวผมไปสร้างเองนะทุกคน แป๊บนึงรู้สึกว่าขาดไม้เพิ่ม มานี่มานี่มานี่เพิ่มนิดนึงแล้วก็ นี่เพิ่มนิดนึง เดี๋ยวราคาเดี๋ยวผมจะสร้างอีกทีเดี๋ยวผมจะสร้างให้เดี๋ยวผมจะสร้างเองแล้วกันเนาะ น่าจะไม่ได้สร้างให้ดู เป็นอย่างนี้เนาะ ก็วันนี้ก็คงได้ความรู้จากการสร้างบ้านไปนิดนึงเนาะ ว่าสร้างบ้านอย่างนี้มันจะเป็นยังไงอะไรแบบนี้เนาะ มาดูกันว่ามันจะสวยกันหรือเปล่าเพราะว่า ก็ผมก็เป็นคนหนึ่งที่สร้างบ้านไม่ค่อยเก่งเหมือนกันนั่นแหละแต่ก็ จินตนาการอยู่ทั้งวันแล้วก็ได้ไอเดียบ้านมาเนาะ มันเบี้ยวๆหรือเปล่าเนี่ย ใช่มันเบี้ยว แป๊บนึงปรับแก้ไขกันอ๋อนี่ตรง ใช่มันเบี้ยวตรงนี้แป๊บนึงนะเอาไม้นี่ออกมา อึ๊บว้าย ไม้นี้ไปก่อนแล้วกัน รันทดมากชีวิต เก็บไม้ตรงนี้โอ้ย ก็ในการสร้างบ้านก็มีอะไรประมาณนี้เลยเนาะ โอ้ยไม่ต้องกินต่อหรอก อึ๊บ อึ๊บ
ร้อนร้อน
อึ๊บ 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 สร้างบ้านให้มันเป็นลายตารางหมากรุกประมาณนี้เลยเนาะ ประมาณนี้ รางคล้ายๆตารางหมากรุก มันก็ลายตารางหมากรุกนั่นแหละ เดี๋ยวไม้ดำก็ ตรงนี้ อุ้ยล่วงไม่เป็นไร ตรงนี้จะเป็นบันไดโอ๊กเนาะทุกคน แต่คลิปนี้ยาวเกินก็ต้องขอโทษด้วยนะทุกคน หวังว่าจะไม่ค่อยยาวมากแล้วกัน นะ สวยยัง ยังเหลือรูอยู่ พอได้ไหมทุกคน ผมว่าได้นะ มันก็จะสร้างคล้ายๆบ้านเก่าเนาะ วางเฟอร์นิเจอร์ก่อนเนาะ ตรงนี้เป็นที่ประมาณคล้ายๆ ตัวชาร์จเนาะ วางตัว craft แล้วก็ craft เป็นไม้โอ๊กดีกว่าเนาะ craft ไม่เหนียวแล้วกัน อี craft สัก9บล็อกไปก่อนสวัสดีเจ้าหมา วันนี้หมากินอะไรเหรอฉันอยากรู้อะ อย่างนี้ละกัน สวยไหมทุกคน ผมก็ว่ามันก็โอเคนะ เอาหมด ไม่เป็นไร เอามานี่ <laughs> ดูไม้ dark oak ดิทุกคน 99 บวก พิจารณาแบบ ก็น่าจะได้นะทุกคน ส่วนเตาเผาผมไม่วางหรอกด้านหน้าก็มีเตาเผา ก็ประมาณนี้
ข้าวสารหาย
นะครับ ประมาณนี้เลย อ๋อสวยแล้วมั้ง ใช่ไหมทุกคนสวยแล้วมั้ง ตอนนี้เพิ่มแง่งมานิดนึงจะต่อรั้ว ไปเพิ่มอีกด้านหนึ่งก่อน ตรงนี้รู้สึก เหมือนว่าจะไม่มีแง่งไง2 3 2ตรงเป็นอะไรอย่างเงี้ยเลย2อ๋อผมต่อผิดทุกคน ตรงนี้จะต้องมัน ผมต่อผิด ขอโทษด้วยนะทุกคน ที่โชว์ โง่โชว์กากเลยตอนนี้ก็ขอโทษด้วย เดี๋ยวค่อยไปเก็บ โอเคน่าจะสวยแล้ว สร้างเพิ่ม โอเค น่าจะพอแล้วนะ13ช่อง ไม่ต้องมีหน้าต่างหรอกเนาะ ทำอย่างเงี้ยห้องนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของซะส่วนใหญ่ ส่วนจะทำอะไรต่อเดี๋ยวคงก็เจาะรูนั่นแหละ พอแล้วแหละ โอเคสวยงาม ผมคิดว่าตรงนี้มันไม่ค่อยเหมาะแฮะ เหมาะละกัน ใช่ไหมทุกคนผมคิดว่ามันไม่ค่อยเหมาะนะ โปรแกรมอยู่ถ่ายยังโอเคยังถ่ายอยู่ เป็นอย่างนี้ แล้วก็ครับเป็น ได้มา4อัน โอ้ ถามว่ามันสวยไหมมันก็ ไม่เป็นไรเดี๋ยวครับเพิ่ม ได้ไหมเพิ่มได้ไหม ปึ๊บปึ๊บ นิดหน่อย ปึ๊บปึ๊บ อีกนิดหน่อย8อันหรือเปล่า ตรงนี้ก็เป็นประตูเนาะเดี๋ยวก็จะครับประตูเป็น ยังไงดีทุกคน ไม้นี่ทำยังไงดี ไม่ใช่ น่าจะได้นะทุกคน ได้ไหม โอเค ต่อเป็นขั้นตอนวางเฟอร์นิเจอร์แล้วกัน วางเฟอร์นิเจอร์ ทั้งดีเล็ก stone cutter อันนี้เดี๋ยววางไว้ด้านล่างอันนี้ก็วางไว้ด้านล่างอันนี้วางไว้ด้านบนไปแล้วกัน ไอ้นี่ ไอ้นี่ ไอ้ มันไม่สวย ไม่ใช่ไม่ใช่ แล้วก็เป็นอย่างนี้แล้วกัน เอ้ย ดูสวย ความดูดีเนี่ยทุกคน ดูดีไหม ดูดีแบบดีรสประเสริฐศรีมณีสองแสงมณีเด้งดึงมาดึงดึงดอดนะทุกคน มีโอเคบล็อกดินหน่อยจ้าบล็อกดินหน่อยจ้า โอเคอย่างนี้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  อันนี้เป็นห้อง ทางขาวกับทาง ดำขาวดำ
มันอ่อนที่ไหนมันแตก
ประมาณนี้เลยนะทุกคน
อ๋ออันคริสเหรอครับ
ครับ
นี่นะกับข้าวเลย
ครับ
ไปเจอร้านใจทีมันมีเกี๊ยวด้วยแหละ
อ๋อโอเค
ร้านแท้เลยนะเนี่ย
โอเคโอเค อย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้ ไม่ใช่ไม่เป็นไรแกโอ้ย บุคคลที่วางพลาดที่สุดในโลก แกแป๊บนึง เดี๋ยวอีกด้านหนึ่งผม อีกด้านหนึ่งก็ทำประมาณนั้นเลย ตรงนี้มันโต๊ะ building stand แล้วกันเนาะ ป่ะนะต้องการนั้น หรือบันไดอีกอันหนึ่งพอดี โต๊ะ building stand เลยละกัน building stand แล้วก็เอาไฟมาปักนิดนึง เพื่อความสว่างสวย นี่ สวยงาม
เล่นเกมเหรอครับคลัชเกมเลย
สวยงาม รับประกันความสวยงามจ้า ตรงนี้ห้องนี้ก็น่าจะเป็นห้องเก็บของธรรมดา ไม่น่ามีอะไรพิเศษ ส่วนจะใช้อะไรก็ อุดตรงนี้ก่อน ก็อุดตรงนี้ด้วย ถ้าคลิปยาวรับรองว่าคลิปนี้ออกมายาวแน่นอน ประกันคุณภาพความยาว คลิปนี้นี่ใช้ของเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ขอเพิ่มหน่อย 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 ขอเพิ่มหน่อยจ้า ไม่ใช่ ก็ลายก็จะประมาณเหมือนเมื่อกี้เลยนะ ถ้ามีเสียงเข้าก็ เดี๋ยวขึ้นคำเตือนหน้าคลิปแล้วกัน อันนี้ก็เป็น ปักไงดี ไม่รู้ทำเป็นห้องโล่งๆไว้ก่อน ห้องปลูกกวาดมั้ง เดี๋ยวปลูกกวาดไว้ตรงนั้นแหละเนาะ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการปักไฟ ก็ไม่รู้ว่าจะปักไฟอย่างไง ก็ขอจบคลิปนะ ตอนนี้เลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวจะไปตกแต่งบ้านให้มันสวยงามกว่านี้นะทุกคน บาย เอ้ย ลืมไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะทุกคน ให้ถึง 20 ซับเร็วๆแล้วกันเนาะ บาย